เป็นเลียหันหลังแล้วหันหลังแล้วซัด3ปืนเลยครับผม นี่นี่นี่เรียบร้อยโอ้ยแรงแรงเฮ้ยกระทิงมาแล้วอะ เฮ้ย เร็วไปเปล่า สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูเจ้าฟอลคอนกันแต่ว่าเป็นฟอลคอนที่ใช้ปืนกรดนะครับผมหรือว่าปืนเบนของเรานี่เอง โดยปกติแล้วผมส่วนมากเจ้าฟอลคอนเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยจะเล่นแบบเป็นอนุรักษ์นิยมใช่ไหมครับผมคือใช้ปืนเดียวปืนข้างหลังเนี่ยปืนปีกสองข้างนี้จะไม่ใช้ครับผมจะใช้ไม่ได้นะแต่ว่าวันนี้ครับผมจะใช้ เป็น skill ปกติครับผมใช้3ปืนเลย แต่ว่าสามารถเปิดปีกออกมาได้ยิง3ปืนพร้อมกันนะผมซึ่งปีกเนี่ยผมจะใช้เป็น Glacier ครับผมหรือว่าปืนน้ำแข็งใหญ่ ทั้งคู่เลยนะเพราะว่าเวลาแบบศัตรูเผลออย่างเงี้ยผมสามารถเทน้ำแข็งชุดใหญ่ซึ่ง damage มันเยอะมากนะผมใส่ไปได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าฟอลคอน3ปืนเนี่ย โดยใช้ปืนกลางเป็นปืนกรดนะครับผมมันจะอยู่รอดมันจะแทงได้นานสักแค่ไหนนะครับผมโอเคส่วนโมดูลนะครับผมที่ผมใช้ก็จะใช้นี่เลย Last Stand นะครับผมแล้วก็ Nuclear Amplify 2 อันนะครับผมเพราะว่า Nuclear Amplify ของผมเนี่ย มันเวล1ใช่ไหมแต่ว่าพอซ้อนกัน2อันเนี่ย มันจะเป็นเหมือนเวล6เลยครับผมแต่ว่า damage ที่มันทำให้ต่อขั้นเนี่ยมันจะเร็วกว่าเยอะๆเยอะมากๆเลยนะโดยปกติแล้วครับผม ไอ้เจ้า Amplify เนี่ยนะมันจะสร้างความมันจะเพิ่มความแรงครับผมทุกๆการยิงของเราที่ 20,000 นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดซ้อน2อันนะมันก็จะ เพิ่ม damage ขึ้นมาทุกๆ 10,000 แล้วผมนะแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเองพอซ้อน2อันไปมันจะตันที่ 80% เหมือนกับ อันเดียวเวล6แล้วผมก็เลยใช้2อันดีกว่าลองดูกันไม่ใส่โมดูลเลือกครับผมมาดูว่าจะแทงได้นานสักแค่ไหนครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไปเลยวู้ฮู้ Falcon Bane กับ Glacier ครับผม เป็นฟอลคอนธรรมดาผมใช้3ปืนนะไม่ใช่ อนุรักษ์นิยมนะผมเป็นฟอลคอนแบบ modern <laughs> ไป อ๋อ อันนี้มันขึ้นสัญลักษณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยอ๋อ ผมใส่ Battle Bond มาเหรอ หรือว่าอะไรกัน ทำไมมันมี ไอ้นี่ด้วยอ่ะเครื่องหมายต้านทานขึ้นมา2อันนะ วาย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 เชลมาแล้ว โว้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  มาครับผมนี่แหละเผาเชลเนี่ยแหละโอ้โหเหลืองแล้วอ่ะเฮ้ย80แล้ว มันเร็วอะไรเช่นนี้ ว้าวเบนเบนเบนโอ้โหถอยครับถอยหุ้ยเราก็เลื่อนลงฮวบๆเลยว่ะเฮ้ย เอา3ปืนไปก่อนจ้า โดดไปก่อนเลยอุ้ยเสาบ้านอะไรแหวะ แต่ว่าบอกเลยว่าถ้าเกิดน้ำแข็งมันแรงมากครับผม แน่โอ้ยเดินเป็นวงกลม <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะเดินแบบรำวงเหรอเนี่ยฮะเชล เนาะลาวันนาลาวันนา ลาวันนานะลาวันนาโว้โว้โว้ โว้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  เดี๋ยวก่อนแอบก่อนครับผม โอ้ แน่แน่แน่ เฮ้ยกดพี่ก็แรงนะ โอเคครับเสาบ้านเสียหมดแล้ว แม่เพลิดเพลินเพลิดเพลินนะ เว้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย เป็นเลียเหรอโอเคครับผม วายวายวาย เป็นเลียครับผม เป็นเลียหันหลังแล้วหันหลังแล้วซัด3ปืนเลยครับผม นี่นี่นี่เรียบร้อยโอ้ยแรงแรงเฮ้ยกระทิงมาแล้วอะ เฮ้ย เร็วไปเปล่า โอเคเดี๋ยวก่อนครับผมแอบก่อนแอบก่อน อ๋อกระทิงกระทิง ทิงเจอกรดเข้าไปนิดหน่อยนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไป มา ปืนเข้าไปครับผม เพิ่ม damage เข้าไปด้วยโอ้ยเดี๋ยวมันใส่เกราะมันเปิดโล่ไว้เฮ้ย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  โย่โย่โย่เรียบร้อยไปเรียบร้อยไปฮิว วู้วู้วู้ แมงมุมครับผมต้องขึ้นข้างบนดีกว่า เดี๋ยวตรงนี้ ไม่น่าจะ work แน่ แน่แน่แน่โอโรจิเอ้ยเชลเหรอเฮ้ยไม่ได้นะไม่นะอย่าเพิ่งระเบิดนะโอเคครับผม มา เอาฟอลคอนเข้าไปตรงกลางสิ3ปืนไปเลยเว้ยไม่เห็นแล้ว เรียบร้อยไปครับผม วาย เก็บก่อน จะตายแล้วเนี่ย โอ้ มาจ้ามาจ้า เรียบร้อยไปครับผมแรมเพจไปอู้ แมงป่องครับผม ไปไป มาจ้ามาจ้า เลือดเหลือแค่นี้ก็ลองดูโอ้ยเสร็จเลยครับผมไททันนะ อ้าวมา แหน่ตัวอะไรครับมาโอโรจินะออเกล แล้วยังไง นะมาสิจ๊ะ มาลุยจุดสัญญาณไงเราก็ต้องแบบเฮ้ยต้องเอาเสาก่อนนะ อุ้ยเสากลางเสียอยู่นี่นา เดี๋ยวผมเข้าไปเอาเสากลางดีกว่า ว้าวว้าวว้าว แน่แน่ โอ้ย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 ตัวนู้นเหรอ เดี๋ยวนะเสาตัวนี้นำ4เสาแล้วผมเพราะว่าเขาไม่บุกไงเขาก็รออยู่บ้านโอโรจิคอย support อยู่อย่างเงี้ยนะ เราก็ไปเลยดีกว่า ไปเลยตัวนี้ครับผม เอาปืนกรดไปกิน โอ้ยโอ้ย reload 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 มาจ้า เอากรดไปกินครับผม เอาไปเรียบร้อยไปหนึ่งเรียบร้อยไปหนึ่งเนี่ยตามพี่ทิงกับไอ้นี่ดีกว่าไปนู่นเอาเสาก่อน มาครับผม มาดูต้นตำรับแทงหน่อยดิ โอ้เฟเรียเลยครับผมไปสวยแล้วผม ใครจะไหวใครจะอยู่ใครจะไป ใครจะอยู่อู้มีไททันช่วยยิงอ่ะไม่เอาสิขี้โกง ไป อุ้ยเขาว่าปืนไฟครับผม ปืนกรดนะ มาเลยแล้วโอ้เด้งเด้งอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว มัน <laughs> ไม่ตายเว้ยเฮ้ย <laughs> เพิ่ม damage เข้าไปนิดนึง เพิ่ม damage เข้าไปเรียบร้อยครับผม double kill ไปแต่ว่าฟาร์มนี้นี่แหละเรียบร้อยเลย Falcon Bane ครับผมแล้วก็เป็นใช้ปืน Glacier มาจ้ามาจ้า เฮ้ยแล้วจะมีใครมาเข้ากลางโอ้โหไปเสารุ่น3ตายแล้วโอเคผมเข้ากลางก็ได้มา โอ้ยล็อกเลย เสร็จเลยครับผม นะ โว้ยโหฮอกเสร็จเลยครับ ไป โอ้ยหิวเลือดหิวหิวหิว โอเค เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะฮะ โอ้เชลครับผม กดไปกินก่อนนะกดไปกินก่อน เวอร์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  หิวก่อนหิวเลือดหิวเลือดโอเค ตัวนี้นะตัวนี้นะอะไรไม่รู้ล่ะ แต่ลงเร็วครับผม <laughs> ว้ายเว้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 ยเฮ้ยมีไซฟอนเหรอ แน่แน่แน่ล็อกอีกแล้ว ล็อกจังเลยนะเอลิบัสหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าใช่ครับผมดูไม่ออกอะ แหมเพิ่มโล่เพิ่มโล่ มาครับผม เดินดุยดุยลุยลุยเข้าไปเนี่ยแหละ อ๋อเอเรบัสนะ อุ้ยโล่หนามากเลยอะมีหมอมาช่วยอีก เสร็จกันเสร็จกัน โอ้ยเรียบร้อยเลยครับผม โอ้ย โอ้ยดันแม่ลงไปก่อน ดันแม่ลงไปเรียบร้อยเลย กลับมาลงจอดกันแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเจ้า Falcon 3 ปืนตัวนี้ผมว่าปืนเบนมันก็ค่อนข้างแรงนะผมแล้วยิ่งเวลาเผา shell นะมันยิ่งเข้าเนื้อเร็วมากๆ Amplify ผมก็จะติดเร็วมากๆเลยครับผมพอติดเร็วมากๆแล้ว แม้ว่าปืนเดียวนะแต่ว่ามันยิงแรงขึ้น 80% ครับผมมันก็เหมือนว่าเกือบๆจะ2ปืนเลยนะใช่ไหมเพราะ 80% ปุ๊บมันก็เท่ากับแบบเกือบ2ปืนนั่นแหละครับผม มันจะยิงแรงขึ้นมากๆเลยแล้วยิ่งเวลาตอนศัตรูเขาเผลอนะผมใส่ shell ใส่ Fenrir อย่างเงี้ย กางปีกปุ๊บออกไปปุ๊บจริงๆแล้วมันจริงๆมันต้องเป็นเล็บเนาะมัน Fang ครับผมมันไม่ใช่แบบเป็น wing อะไร <chuckles> มันแปลกเปล่า <chuckles> skill เป็นกางเล็บอะ Fang out อย่างเงี้ย <chuckles> แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นปีก <chuckles> นั่นแหละครับผมเรียกเป็นปีกแล้วกัน ครับผมเวลาใช้ skill ปุ๊บกางปีกไปปุ๊บ3ปืนใช่ไหมมันเทใส่ตู้มใส่ shell ใส่ Fenrir อย่างเงี้ยผมว่ามันเข้าเนื้อมากๆนะแล้วยิ่ง Amplify ติดครับผมมันก็จะยิ่งทำให้แบบ damage ที่ได้มามหาศาลมากๆเลยครับผมแต่ว่า เวลาเจอลุมเจออะไรอย่างเงี้ยผมเจอฟอร์เจอ Hog หรือไททันอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ค่อนข้างจะจ่อยง่ายๆนะครับผม เพราะว่ามันพวกนั้นมันก็เจาะต้านทานได้ใช่ไหมยิ่งไททันยิ่งหนักเลยครับผมยิงปื๊บๆๆมาเข้าเนื้อเต็มๆเลยครับผมเพราะว่าปืนใหญ่ของไททันเนี่ยมันจะเจาะความต้านทานได้ 100% เลยส่วนปืนเล็กของไททันเนี่ยจะเจาะความต้านทาน 75% แต่ 75% ผมว่ามันก็เยอะเพียงพอที่จะฆ่ามันได้ง่ายๆแล้วครับผม เอาละครับผมเพื่อนๆเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับ เจ้า Falcon ปืนพิษตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมและเจ้า Falcon เหลืองๆตัวนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย <chuckles>